สวัสดีครับ มาพบกับครูกิตวันนี้ก็มีเรื่องดีๆที่จะมาเล่าสู่กันฟังเป็น มันอาจจะเป็นประสบการณ์ตรงที่เราอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยในการเป็นครูเนี่ย ผมจะมักจะเจอคำถามจากนักเรียนเสมอมา อย่างเช่นอาจารย์ครับ ถ้าเราไม่ใส่แหวน มันจะเป็นยังไง ถ้าเราไม่ใส่ลูกสูบจะเป็นยังไง ถ้าเราไม่ใส่โซ่จะเป็นยังไง ซึ่งคำถามแบบเนี้ย โอกาสจริงๆอ่ะมันมันไม่มีหรอก เพราะว่าเวลาเราสอนเนี่ยเราก็ต้องพยายามบอกว่าที่ใส่ต้องใส่ให้ถูกใส่ยังไงนะครับ อ่าดังนั้นไอ้ไอ้เคสแบบเนี้ยบางทีถ้าเราไม่ใส่มันเป็นยังไงบางครั้งเราก็ไม่เห็นภาพนะครับ ไม่เห็นภาพ แต่พอดีผมเห็นคลิปคลิปหนึ่งที่เขามีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นจากปลายก็คือรถเร่งไม่ได้มีปัญหานะครับ ซึ่งถ้าถามผม อ่าผมก็อาจจะต้องใช้ด็อกเตอร์เข้าไปเสียบ วัดกำลังกำลังอัดวัดอะไรก็ว่าไป ซึ่งผมเชื่อว่าบางครั้งถ้าเราไม่มีประสบการณ์อย่างในคลิปที่เราให้ดูเนี่ย เราอาจจะหลงทางก็ได้นะครับ เรามาดูกันว่าในคลิปนี้เนี่ย อาการแบบเนี้ยมันเกิดจากการที่ไม่ใส่หรือลืมใส่อะไร แล้วเก็บมันไว้ครับ เป็นประสบการณ์ เป็นความรู้ เพราะบางครั้ง เนื้อหาหรือวิชาชีพที่เราเรียนรู้ บางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องลงมือปฏิบัติเอง เราก็ต้องอาศัยประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในแหล่งต่างๆนั่นแหละ มาเป็นความรู้ เพราะเราคงไม่ทำแบบนั้นแน่ๆ ถ้าเราเป็นช่างที่ถูกต้องใช่ไหมครับ เพียงแต่ว่าบางครั้งก่อนจะมาถึงมือเรา มันอาจจะเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นมา ก่อนมาถึงเรา แล้วเมื่อมันมีเหตุการณ์แบบนี้ มันก็จะเป็นประสบการณ์หนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยรู้ว่ามันเป็นไปได้เหมือนกันนะ ที่จะเกิดจากจุดๆนี้นั่นเอง ไปชมกันครับ